ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวข้าว CP ตอง8หรือ GN 11 นะครับ ตัวนี้ครับ GN 11 นี้ก็เป็นข้าวของบริษัท CP เครือเจริญโภคภัณฑ์ครับ ตัวนี้ก็ได้นำมาปลูกนะฮะเป็น ครั้งที่2แล้วนะครับ ฤดูที่2แล้วนะฮะ ข้าว GN 11 หรือ CP ตอง8นี้เป็นข้าว วิจัย โดยการนำ สายพันธุ์ ของกข6กข6ต้นสูงเนี่ยที่เป็นจุดเด่นนะฮะ คือมีรสชาติที่ดีแล้วนะแล้วก็นำมาผสมกันกับข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะฮะ คือ ทาง CP นี่เขาเป็นคนวิจัยนะฮะซึ่งเป็นคนวิจัยซึ่งใช้เวลาในการวิจัย3 ปีนะครับ คือนำลักษณะเด่นของข้าวเหนียว ของทุกๆสายพันธุ์นะ เป็นรวมๆกันแล้วประมาณ 1,000 สายพันธุ์แล้วหาจุดดีจุดเด่นนะของสายพันธุ์แล้วก็จุดด้อยนะฮะแล้วมาปรับปรุงและพัฒนานะฮะให้เป็น GN11 โดยหลักๆทั่วไปแล้วคือ ได้นำสายพันธุ์ข้อดีของกข6ต้นสูงนะ ซึ่งเป็นพันธุ์ดั้งเดิมนี่ฮะซึ่งมีข้อดีคือมันมีกลิ่นหอมแล้วก็ความนุ่มนะฮะ แล้วก็นำมา พัฒนาเข้ากับ สายพันธุ์ ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะฮะ ซึ่งมันมีจุดเด่นอยู่แล้วมีรสชาติที่ดีและความนุ่มนะฮะ สองสายพันธุ์นี้มารวบรวมกันนะไว้ใน GN11 นะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูให้ดูลักษณะรวงแล้วก็ลำต้นนะฮะอันนี้เป็นการ ใช้ลักษณะเป็นดำนะฮะใช้นาดำเป็นตัวดำตัวนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะเราจะดูลักษณะของลำต้นอีกทีหนึ่งว่าลำต้นแข็งแรงใหญ่ไหมนะฮะนี่ฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะฮะลำต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ฮะ นี่นะลำต้นลักษณะนี้นะฮะอันนี้คือเป็นฤดูนาปังนะฮะผมทำทั้งนาปีและนาปังนะฮะอันนี้คือนาปังก็ถ่ายมาให้ดูทีหนึ่งดูลักษณะลำต้นก่อนนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะเป็นการดำนะใช้เครื่องดำนะฮะ ดูนะกอนี้ใหญ่มากนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะนี่ นะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับจะได้ฉันเห็นชัดๆเจนนะฮะ นี่ครับนี่ ถ่ายแล้วให้ดูนะ ว่าจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ลักษณะแล้วก็รวงนะฮะ รวงข้าวนะฮะนี่ครับ รวงข้าวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ ครับเราจะดูความยาวของรวงนี้เป็นยังไง นะเทียบกับมือนี่ อันนี้มันกำลังก้มนะ อันนี้มือผมนะฮะ ให้เทียบกับมือนะให้ดูทีหนึ่งว่าเป็นยังไง เมื่อเทียบกับมือแล้วนี่อยู่ประมาณนี้ นี่ จะเห็นข้อแตกต่างนี่ฮะนี่ครับประมาณนี้ เนี่ยนี่รวงข้าว นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ นี่ รวงอยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ให้ดูลักษณะรวงข้าวนะครับ วันนี้มาถ่ายเช้าหน่อย จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะรวงของมันนะฮะ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ <coughs> ให้ดูใกล้ๆทีหนึ่งนะ ก็จะมารีวิวลักษณะนี้นะฮะ จะประมาณนี้นะฮะรวงข้าว นี่คือข้าว gn 11 หรือว่า CP ตอง8นะฮะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อายุการเก็บเกี่ยวของข้าว สายพันธุ์นี้ก็อยู่ที่120วันนะฮะ120 วันก็จะได้เกี่ยวนะ ถ้าบางคน เกษตรท่านใดนะฮะพอดีก็สนใจจะเอาข้าวลักษณะเป็นพันธุ์ลักษณะที่อายุสั้น คือปลูกได้ทั้งนาปีนาปังเนี่ยกะว่าจะเกี่ยวเร็วๆหน่อยนะหรือจะทำพืชอย่างอื่นก็สามารถ นำข้าว ที่มีข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะครับ ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็คุณสมบัติคือมีความอ่อนเหนียวนุ่ม ก็CP ตอง8ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้นะฮะ ตัวนี้ก็แนะนำให้เกษตรกรนะฮะท่านใดที่ ต้องการพันธุ์ลักษณะแบบนี้ก็สามารถนำไปปลูกได้เพราะว่าปัจจุบันนี้ ข้าวพันธุ์ดั้งเดิมของเราในปัจจุบันนี้มันมีความสูงแล้วก็มีโอกาสล้มได้ง่ายนะฮะก็จะ ยากในการ เก็บเกี่ยวอีกทีหนึ่ง ครับ ก็ทำให้ นักวิจัยสายพันธุ์ข้าวใหม่ๆขึ้นมาเกิดขึ้นมาแล้วก็มีพันธุ์ดีๆขึ้นมานะฮะผลผลิตต่อไร่ก็จะสูงด้วยนะฮะ ก็จะเป็นไปลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ฮะสายพันธุ์นะฮะ ก็จะถ่ายให้ดูช้าๆไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า อย่างต่างประเทศนะฮะ ญี่ปุ่นเกาหลีนะแม้แต่อเมริกานะฮะหรือว่าประเทศใกล้ๆบ้านใกล้เรือนเคียงเราอย่างพวกเวียดนามเนี่ยอินเดียเนี่ยที่อยู่เอเชียของเราเนี่ยเขาใช้สายพันธุ์ที่ต้นไม่สูงเลยนะซึ่งมันให้ผลผลิต ต่อไร่สูงนะฮะแต่เรา เกษตรกรไทย ของเรานี่ยังประเทศใกล้เคียงเราก็คืออาจจะมีไทยแล้วก็ลาวกัมพูชาหรืออะไรพวกนี้ หรือพม่าอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้พันธุ์ที่มันมีความสูงอยู่ซึ่งผลผลิตต่อไร่มันไม่สามารถตอบโจทย์ได้มันจะให้ผลผลิตน้อยแต่ว่าคุณภาพ ข้าวก็จะเป็นแบบดั้งเดิมก็ถือว่าดีนะฮะแต่ว่าผลผลิตต่อไร่มันต่ำนะฮะเพราะว่ามันไม่สามารถทำชิดได้หรือว่าพอมันสูงแล้วก็มันก็จะออกรวงได้น้อยนะเพราะว่ามันแย่งแดดแสงแดดกันครับแต่ว่าข้าวที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ๆสายพันธุ์ใหม่ๆในปัจจุบันนี้คือจะมีในไปทางในลักษณะหนึ่งต้นเตี้ยนะฮะต้นเตี้ยต้นไม่สูงมากนะฮะอันนี้ความสูงก็ สมบูรณ์มันสมบูรณ์เนาะตัวนี้เนาะ ความสูงน่าอยู่ที่ประมาณเอวสะดือนี่นะประมาณสะดือผมนี่แหละประมาณนะ ประมาณ 80-90 เซนหรือเมตรหนึ่งอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าบวกด้วยปลายยอดน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะฮะตัวนี้นะฮะ ก็จะถ่ายให้ดูนะว่า ทำไมเราถึงมาทำข้าวที่มีลักษณะต้นไม่สูงนะแล้วก็ <coughs> คุณภาพข้าว มีคนอ่อนนุ่มนะตอบโจทย์ได้นะเมื่อเทียบกับข้าวกข6หรือพันธุ์ดั้งเดิมของเรานี่ฮะ พันธุ์พวกนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เพราะว่าให้ผลผลิตได้สูงต่อไร่นะฮะคือ1ตันนะแต่ผมยังไม่ได้เกี่ยวนะฮะไอ้ตัวนี้นะเพราะว่า สรุปข้าวก็ <coughs> ที่สูตรข้าวทั่วไปก็คือ1ตัน1ตันขึ้นไป1ตัน1นะฮะขึ้นไป นะฮะแต่นี้อันดำนะฮะผมก็คิดว่าน่าจะได้พอสมควรอยู่เลยนะตัวนี้ก็เลย มาถ่ายรีวิวให้ดูในวันนี้มีโอกาสนะฮะก็เลย มาที่นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ NG11 นะครับ นี่ครับดู อาจจะดูในถ่ายไปทักลักษณะแนวยาวอย่างนี้นะเพื่อจะให้ดูลักษณะกอรวงนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้ขึ้นไปนะฮะ นะฮะ ก็มันจะมีน้ำผมลงมาน้ำถ่ายนะครับวันนี้ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็จะยาวไปถึงโน่นนะฮะ นะครับยาวไปถึงโน่นนะฮะ นี่ครับ ครับ ก็ CP ตอง8นี่เหมาะทั้งได้ทั้งนาปีนาปังนะฮะแล้วก็ส่วนที่เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะฮะบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับบางเกษตรกรบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าข้าวไวแสงกับข้าวไม่ไวแสงนี่มัน แตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับข้าวไวแสงนี่คือข้าวนาปีง่ายๆก็คือว่า ช่วงมีการมันจะมีช่วงการเปลี่ยนฤดูกาลนะฮะคือช่วงเดือนตุลาคมนะ คือกลางคืนมันจะเยอะกว่ากลางวันคือมันจะมืดเร็วค่ำเร็วนะฮะบ้านเราก็เรียกว่าค่ำเร็ว นะมืดเร็วช่วงนี้ในช่วงฤดูตุลาคมมันจะ ค่ำเร็วแล้วก็ แสงก็จะ น้อยลงกลางคืนก็จะมากกว่ามันจะค่ำเร็วทำให้ข้าวนาปีนี่ออกรวงผสมเกสรกันได้ช่วงนั้นนะตั้งท้องแล้วก็ ผสมเกสรออกมานะครับจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะฮะนี่คือเขาเรียกว่าข้าว ไวแสงนะเปรียบเทียบก็คือว่าข้าวไวแสงคือข้าวนาปีนั่นเองส่วนข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงนะฮะก็คือข้าวที่ไม่เกี่ยวกับแสงนะคือออกตามอายุนะฮะเมื่อครบอายุของข้าวแล้วคือความสมบูรณ์ ก็จะออกรวงได้ตามปกติไม่เกี่ยวกับแสงนะฮะ ไม่เกี่ยวกับแสงนะ แสงนี้จะไม่มีนะสังเกตว่าข้าวบางคนทำข้าวนาปีแล้วพอมี สายไฟแสงไฟอยู่ใกล้ๆมันก็จะไม่ค่อยออกรวงคือข้าวนาปีแล้วนะมันจะเพราะว่ามันไวต่อช่วงแสงมันเมื่อมันมีแสงตลอดเวลามันก็จะออกรวงยากแล้วก็ช้าแล้วก็แทบไม่ออกเลยก็ว่าได้นะแต่ว่าพันธุ์ พวกนี้มันจะไม่ไวต่อช่วงแสงมันสามารถออกได้นะตลอดเวลานะ ตามอายุของข้าวนะครับตัวนี้ครับ จะเป็น2กลุ่มลักษณะข้าวจะเป็นอย่างนี้นะ รวงก็ตรงนี้ก็แน่นดีนะ ดูให้ดูใกล้ๆก่อน ลักษณะเป็นลักษณะนี้ ส่วนอันนั้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นฮะเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้ จะอยู่ใต้ใบนิดหนึ่งนะฮะข้าวลักษณะข้าวจะอยู่ใต้ใบรวงใบนิดหนึ่ง นะผมก็จะทำพันธุ์ข้าวอยู่ 4-5 สายพันธุ์นี่จะอยู่มี น่าน59นะฮะก็6ต้นเตี้ยน่าน59ซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่นะครับ พัฒนาโดยสวทชนะครับตัวนี้ก็เป็นข้าวนาปีครับกข6ต้นเตี้ยน่าน59อีกพันธุ์ก็จะเป็นหอมนาคานะฮะ แล้วก็แม่โจ้2นะฮะ แล้วก็NG11 ซึ่งผมดูแล้วว่ามันลักษณะข้าวมันดีนะคุณภาพดีผลผลิตสูงนะฮะ เลยนำมาเข้ามาทำนะครับ ก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสถ่ายนะก็อีกพันหนึ่งก็เป็นพันธุ์ใหม่คือกข87นะฮะ หรือกข87นะฮะซึ่งเป็นข้าวพื้นนุ่มนะฮะแล้วก็มีกลิ่นนะฮะแล้วผลผลิตต่อไร่ก็สูงเป็นข้าวอายุ130วัน140วันฮะแล้วก็ต้นเตี้ยข้าวผมทำส่วนมากจะเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยหมดนะครับไม่มีพันธุ์สูงนะฮะเพราะว่าพันธุ์สูงไม่สามารถตอบโจทย์ได้ในเรื่องปริมาณนะครับ หนึ่งปริมาณไม่สามารถทำได้เยอะนะเพราะว่าข้าวสูงนี่ อัตราการผลผลิตต่อไร่มันได้น้อยเพราะว่าการสังเคราะห์แสงมันไม่ได้มันสามารถทำชิดไม่ได้นะครับ เมื่อมันทำชิดไม่ได้ มันก็ได้ผลผลิตน้อยถ้าเกิดเราทำชิดมันก็ไม่สามารถออกรวงได้เต็มที่เพราะว่ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้นะฮะ แสงแดดมันไม่กระทบ ลำต้นมัน นะก็จะแย่งกันสูงแย่งกันสูงแล้วก็สุดท้ายก็ล้มนะผลผลิตก็ออกมาก็ได้น้อยตามนะก็ไม่สามารถตอบโจทย์นะฮะ ซึ่งประเทศอื่นๆซึ่งอัตราผลผลิตต่อไร่ของเขาสูงนะอย่างนี้ญี่ปุ่น เกาหลีเนี่ยพวกนี้ตันกว่ายิ่งจีน2 ตันอะไรเงี้ย ก็สายพันธุ์ก็เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาเพราะฉะนั้นเกษตรกรไทยเราก็ต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง นะเพื่อให้ที่ก็เข้ากับยุคสมัยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำสายพันธุ์ดั้งเดิมนี่ผลผลิตต่อไร่ก็จะต่ำลงแล้วก็คุณภาพข้าวอาจจะใกล้เคียงกันนะบางทีตัวใหม่ๆก็ดีกว่านะครับตัวใหม่ๆสายพันธุ์ใหม่ๆก็ดีกว่าคุณภาพดีกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมแต่ว่าเรายังติดอยู่กับสายพันธุ์เดิมเราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงหรือว่าเราทำแล้วเรายังไม่เข้าใจ ว่าต้นเตี้ยแล้วเราทำแล้วเราไม่เข้าใจมันดูมันไม่ท่วมหญ้าอะไรพวกนี้ อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องพัฒนาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำให้เข้าใจนะครับว่า ให้เข้าใจในการทำข้าวแต่เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะ ระบบน้ำการ control น้ำควบคุมน้ำ แล้วก็หญ้าด้วยครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันอันนั้นเราต้อง พยายามสังเกตแล้วเปลี่ยนแปลงมันตลอดเวลาว่า มันจะเป็นยังไง ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนเพื่อจะให้ข้าวออกมาได้มีดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ ให้ผลผลิตได้เยอะเพื่อเกษตรกรเรา จะได้อยู่ได้นะครับถ้าเกิดเราไปทำไม่สังเกตและไม่พัฒนาแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์เราก็ยากในการปรับตัวนะครับเพราะว่าต่างประเทศอื่นๆนี้เขาก็มีการพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็นำพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ผลผลิตต่อไร่ก็สูงแล้วก็คุณภาพข้าวก็ดีขึ้นมาด้วยนะไม่ได้แพ้พันธุ์ดั้งเดิมของเรานะฮะ อันนี้ก็ฝากเกษตรกรด้วยนะให้ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องข้าวก็ สามารถศึกษาสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาทำแล้วก็ปรับปรุงในการ ทำหรือวิธีการทำนะปรับปรุงวิธีการทำด้วยนะว่าให้ทำยังไงให้หนึ่งลดต้นทุนในการผลิต ขั้นตอนการผลิตแล้วก็ ลดวัชพืชเพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับวัชพืชให้น้อยลงเพราะว่าการทำบางพื้นที่ก็ทำได้แต่นาปีนะครับเดี๋ยวจะมีหญ้าเยอะ บางแปลงผมนี่ก็มีทั้งแบบนาปีแล้วก็นาปังนะ ส่วนแปลงนาปีของผมนี่ ผมก็จะมีการไถ2รอบนะฮะไถ2รอบแล้วก็ปั่นหยอดโดยเครื่องหยอดนะเครื่องปั่นหยอดอยู่ในตัวเดียวกันนะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ก็จะทำให้ข้าวที่ออกมาได้คุณภาพนี่คือพื้นที่ที่มันไม่มีน้ำไม่สามารถที่จะดำได้คือไม่มีพื้นที่ในการสูบน้ำดำนะฮะผมก็จะใช้หยอดเอานะครับเพราะว่า ข้าวที่ออกมาก็ จะออกมาได้มีคุณภาพนะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ส่วนไอ้แปลงนี้มันมีน้ำนะครับผมก็ใช้เครื่องดำนะมันเพราะมันอยู่ใกล้คลองนะฮะ มีน้ำแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ ใช้เครื่องดำออกมาผลผลิตก็ออกมา ดีนะมีคุณภาพแล้วก็ลำต้นก็ออกมาสวยนะนี่คือการพัฒนาอย่างประเทศญี่ปุ่นหรือ เกาหลีนี่เขาใช้ดำนะดำ 100% เลยนะไม่มีหวานไม่มีหยอดนะฮะเพราะว่าหนึ่งนั่นคือระบบน้ำเขาดีนะส่วน ของเรายังไม่ถึงขนาดเขานะฮะแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาเอานะ บางคนก็หยอดแล้วก็ว่าหญ้ามันเยอะนะฮะอันนั้นเราต้องมีวิธีทีหนึ่งว่า เราจะไถ2ครั้งหรือ3ครั้งไหมนะบางคนก็ว่า3ครั้งนี้ก็ ต้นทุนในการผลิตก็จะสูงขึ้นนะ เมื่อเปรียบเทียบก็แต่ว่าผลผลิตที่ได้ มันก็จะหนึ่งง่ายในการ control นะในการดูแลเพราะว่าข้าวที่ไถบ่อยครั้งนี้ข้าวจะสวยเพราะว่ามัน ธาตุอาหารที่อยู่ในดินมันก็จะ คลายตัวออกมานะมันจะไม่ตึงตัวถ้าเราไถบ่อยๆนะฮะอันนี้ก็จะทำให้วัชพืชน้อยลงประเภทหญ้าน้อยลงทำให้ข้าวงามในตอนแรกนะฮะแล้วก็สามารถ ดูแลง่ายเพราะข้าวมันดีแล้วแล้วก็ ทำให้ผลผลิตของเราก็ออกมาได้เยอะนะฮะวันนี้ก็ นำมาถ่ายให้เพื่อนๆดูทีหนึ่งนี่คือ NG11 หรือ CP ตอง8นะ ที่ผมทำนะในแปลงนี้ก็ มาถ่ายให้ดูว่าลักษณะลำต้นนะจะเป็นยังไงนะฮะ ก็นี้จะเป็นอีกพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งที่ดีนะก็นำเข้ามา ปลูกนะผมนำเข้ามาปลูกแล้วก็มาสามารถเอามาทำเป็นพันธุ์ ได้นะครับแล้ว ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะฮะแล้วดูรวงอีกครั้งหนึ่งครับรวงนี้มันรู้สึกใหญ่นะ นี่ครับ พันธุ์นี้รู้สึกใหญ่นะฮะใหญ่ยาวนะก็เลย มาให้ดูนี่มันมีสองรวงนะฮะตัวนี้ครับ นี่ครับสองรวง ใหญ่มากนะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูทีหนึ่งคือความสมบูรณ์ของมันนะ ความสมบูรณ์ของข้าวนะครับนี่ครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะฮะรวงลักษณะรวงแล้วก็ลักษณะ ระแงะความถี่ของระแงะก็อยู่ประมาณนี้ปกติครับปกตินะนี่นะ ปกตินะฮะข้าวจะเป็นลักษณะนี้ นะครับมันจะอยู่ใต้ใบนิดนึงนะฮะจะมองอยู่ใต้ใบนิดนึงนี่ฮะ นี่จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ นะครับจะเป็นลักษณะนี้นี่ช้อนกันอยู่อย่างนี้นะฮะ เอาละคลิปนี้ก็16 นาทีนะฮะจะอัปโหลดยากนะครับมันจะใหญ่เกินไปไฟล์จะใหญ่เกินไป เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูนะฮะเป็นว่าจะเป็นยังไงคอยติดตามด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วย นะผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆจะออกรวงนะฮะครับผมแค่นี้สวัสดี